ทหารไทยยึดมั่นรักษาชายแดน ผู้ช่วยผบ.ทบ.ลงพื้นที่เยี่ยมกำลังพลแนวหน้า 6 พฤศจิกายน 2568 13:34 น. 31 วิว กองทัพบกไม่เคยหยุดยั้งในการดูแลและสนับสนุนกำลังพลแนวหน้า ซึ่งเป็นสายหน้าที่มีความสำคัญอย่างยิ่งในการรักษาความมั่นคงของชาติ ในวันที่ 5 พฤศจิกายน 2568 พลเอก อมฤต บุญสุยา ผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกได้เดินทางลงพื้นที่กองทัพภาคที่ 2 ตามนโยบายของพลเอก พนาแคล้วปลอดทุกผู้บัญชาการทหารบกเพื่อเยี่ยมเยียนและให้กำลังใจแก่กำลังพลที่ปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่ชายแดนไทย-กัมพูชา ซึ่งยังคงเป็นจุดร้อนทางความมั่นคงในหลายแง่มุม แต่ที่นี่คือจุดที่คนใหญ่ส่วนใหญ่มักพลาดการดูแลกำลังพลไม่ได้จำกัดแค่การให้กำลังใจเท่านั้นแต่ยังรวมถึงการติดตามสถานการณ์ความมั่นคงในพื้นที่รวมทั้งการร่วมมือกับหน่วยงานไทยและประเทศเพื่อนบ้านเพื่อรักษาความสงบและความปลอดภัยของประชาชน ซึ่งเป็นสิ่งที่ส่งผลต่อความมั่นคงของภูมิภาคอย่างโดยตรง ในช่วงเช้าพลเอก อมฤตและคณะได้รับฟังการบรรยายสรุปจากหน่วยขึ้นตรงกองทัพภาคที่ 2 ณ มณฑลทหารบกที่ 22 จังหวัดอุบลราชธานีเกี่ยวกับผลการปฏิบัติภารกิจในช่วงที่ผ่านมารวมถึงการจัดการสิทธิและสวัสดิการของกำลังพลและการดูแลครอบครัวของกำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตในการปฏิบัติหน้าที่ จุดนี้อาจเป็นจุดโต้แย้งการดูแลสวัสดิการของกำลังพลเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่ง โดยเฉพาะนายทหารชั้นประทวนและทหารกองประจำการ ซึ่งเป็นกลุ่มที่มักได้รับความสนใจน้อยกว่าแต่การดูแลกลุ่มนี้อย่างทั่วถึงจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานและสร้างความมั่นคงให้กับประเทศอย่างยั่งยืน คุณคิดว่าการดูแลกลุ่มนี้ควรได้รับความสำคัญเพียงใด ต่อมาพลเอก อมฤตและคณะได้เดินทางไปเยี่ยมกำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บจากการปฏิบัติหน้าที่ณโรงพยาบาลค่ายสรรพสิทธิประสงค์จังหวัดอุบลราชธานีเพื่อแสดงความห่วงใยและให้กำลังใจรวมถึงมอบของบำรุงขวัญแก่ผู้ป่วย พร้อมชื่นชมในความเสียสละและความเข้มแข็งของทหารทุกนายที่ยืนหยัดทำหน้าที่อย่างเต็มความสามารถ ในช่วงบ่ายผู้ช่วยผบ.ทบ.และพลตรีณัฐศรีอินทร์รองแม่ทัพภาคที่ 2 ได้ลงพื้นที่ตามฐานปฏิบัติการชายแดนเพื่อตรวจเยี่ยมสภาพความเป็นอยู่ที่พักการประกอบเลี้ยงระบบสื่อสารและสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ พร้อมให้โอวาทแก่กำลังพลและมอบสิ่งของบำรุงขวัญ พลเอก อมฤตกล่าวขอบคุณและชื่นชมกำลังพลทุกนายที่ทุ่มเทปฏิบัติภารกิจด้วยความเสียสละและจิตสำนึกในหน้าที่รวมถึงกำชับผู้บังคับบัญชาทุกระดับให้ดูแลสุขภาพกายและใจของกำลังพลและรักษามาตรฐานสุขาภิบาลในค่ายทหารอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ทุกนายมีขวัญกำลังใจที่ดีพร้อมปฏิบัติภารกิจเพื่อปกป้องประเทศชาติอย่างมั่นคง คำถามสำหรับคุณ คุณคิดว่าการดูแลสวัสดิการของกำลังพลแนวหน้าควรได้รับความสำคัญเพียงใดในการรักษาความมั่นคงของชาติ ชวนให้แสดงความคิดเห็นในการแสดงความเห็นด้านล่าง